ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Manchester United Story สวัสดีครับพบกับสรุปข่าว Manchester United เราเริ่มต้นกันที่สื่อบ้านเกิดแฉบรูโน่คิดลาแมนยูหากอโมริมถูกปลดล่าสุดอาโบล่าสื่อชื่อดังของโปรตุเกสได้ออกมารายงานว่าตัวของบรูโน่แฟร์นันด์เจ้าตัวอาจจะพิจารณาอนาคตของตัวเองอีกครั้งนะครับหากว่าบอร์ดบริหารของแมนยูตัดสินใจปลดรูเบนอโมริมกุนซือคนบ้านเดียวกันออกจากตำแหน่งเพราะมีรายงานว่าตัวของบรูโน่เบื่อหน่ายกับการเปลี่ยนโค้ชและตอนนี้ตัวของบรูโน่ก็ตกเป็นข่าวเรื่องการย้ายออกจากแมนยูอย่างหนักนะครับหลังจากที่มีรายงานว่า 3 ทีมจากซาอุดีอาระเบียอย่างอันนัสเซอร์ อันอิติฮัดและรวมไปถึงอันฮิลานพร้อมทุ่มเงินมหาศาลดึงตัวนักเตะไปร่วมทีมแม้ในช่วงต้นซัมเมอร์ที่ผ่านมาตัวของบรูโน่จะปัดข้อเสนอไปแล้วก็ตามนะครับแต่ล่าสุดวันที่ 9 กันยายนแหล่งข่าวของสื่อดังโปรตุเกสได้ออกมาเผยว่าตัวของบรูโน่กำลังคิดหนักนะครับว่าจะอยู่หรือลาแมนยูหลังจากที่มีข่าวออกมาอย่างต่อเนื่องว่า 3 ทีมดังจากซาอุดีอาระเบียโปรลีกพร้อมจัดเต็มในข้อเสนอยั่วไปอยู่ด้วยและล่าสุดมีข่าวหลุดออกมาว่าตัวของบรูโน่ได้บอกกับเอเย่นส่วนตัวของเขาว่าเจ้าตัวพร้อมที่จะลาทีมปีศาจแดงหากว่ารูเบนอโมริมต้องถูกปลดออกจากตำแหน่งกุนซือเนื่องจากเขาเบื่อที่จะเริ่มต้นใหม่ทุกปีกับกุนซือคนใหม่โดยที่ก่อนหน้านี้ก็มีรายงานว่าเอเย่นของบรูโน่ยังคงติดต่อกับทีมในซาอุดีอาระเบียเพื่อฟังข้อเสนอสุดงามจากทีมที่อยากได้ตัวนักเตะในความดูแลของเขาไปเสริมทัพหลังจากที่ทีมจากแดนเศรษฐีน้ำมันพร้อมที่จะจ่ายค่าตัวของนักเตะให้กับแมนยูสูงถึงจำนวน100ล้านปอนด์แถมยังจะให้ค่าเหนื่อยบรูโน่เพิ่มเป็น 700,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์อีกด้วยหลังจากที่ปัจจุบันตัวของบรูโน่รับค่าเหนื่อยที่หัก 25% กับแมนยูอยู่ประมาณ 280,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์แต่อย่างไรก็ตามอาโบล่าเสริมว่าการตัดสินใจของบรูโน่จะขึ้นอยู่กับอนาคตของรูเบนอโมริมเท่านั้นสำหรับบรูโน่ถ้าจะย้ายทีมจริงส่วนตัวแอดมินก็ไม่ติดนะครับเพราะอย่างน้อยๆก็น่าจะได้เงินมาสร้างทีมใหม่พอสมควรสูงถึง100ล้านปอนด์เลยทีเดียวแล้วเพื่อนๆพี่ๆแฟนแมนยูนะครับคิดว่าอย่างไรถ้าหากบรูโน่ตัดสินใจลาแมนยูจริงในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้จะมีผลกระทบต่อทีมมากหรือไม่ลองแสดงความคิดเห็นโดยคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันดูนะครับ ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับอโมริมยังล่อแร่ขึ้นตัวเต็งถูกปลดหลังพักเบรกทีมชาติหาก2เกมถัดไปยังไม่ดีขึ้นสำหรับสถานการณ์ของรูเบนอโมริมยังถือว่าล่อแร่ไม่น้อยนะครับแม้ว่าจะพาทีมปีศาจแดงคว้าชัยนัดแรกก่อนเบรกทีมชาติได้สำเร็จแต่ล่าสุดทางด้านสื่อเมืองผู้ดียังชี้ว่าอาโมริมเสี่ยงโดนปลดหลังพ้นฟีฟ่าเดย์ตามนูโน่ซานโตที่เพิ่งโดนฟอเรสประกาศปลดออกจากตำแหน่งกุนซือเป็นที่เรียบร้อยหลังจากที่ผ่านเกมลีกฤดูกาลใหม่ไปเพียงแค่3เกมเท่านั้นนะครับทำให้ล่าสุดสกายสปอร์ตสื่อเมืองผู้ดีได้ยกให้อโมริมและแกมพอตเตอร์เป็นตัวเต็งกุนซือที่จะปลดลายต่อไปหากว่ากุนซือทั้งสองยังไม่อาจพาทีมทำผลงานที่ดีขึ้นหลังจากช่วงพักเบรกทีมชาติ หลังลงเล่นไปแล้ว 4 นัดในทุกรายการนะครับตั้งแต่ออกสตาร์ทซีซั่นใหม่แมนยูของอโมริมคว้าชัยได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นแถมบุกไปแพ้ทีมจากลีกทูจนต้องกระเด็นตกรอบคาราบาวคัพอย่างน่าอับอายไม่น้อยหลังจากที่บอร์ดบริหารทุ่มเงินไปมากกว่า200ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์ด้วยการเซ็นสัญญากับมาเทอุส คุนย่าไบอัน เอมโบโมและเบนจามิน เชสโกเข้ามาเป็นกองหน้าคนใหม่แต่ทีมก็ยังไม่วายมีผลงานที่น่าผิดหวังตามเคยและรวมไปถึงเรียกจ่ายเงินเพิ่มก่อนปิดตลาดดึงตัวเซนเน่ลัมเมนผู้รักษาประตูคนใหม่เข้ามาเสริมทีมเพิ่มในวันสุดท้ายของตลาดนักเตะอย่างไรก็ตามสื่อสกายสปอร์ตคาดว่าเก้าอี้ของอโมริมยังคงร้อนฉ่าอยู่และยังเสี่ยงตกงานไม่น้อยหลังจากเกมลีกจะกลับมาฟาดแข้งกันอีกรอบหลังพ้นโปรแกรมทีมชาติและตัวของอโมริมขึ้นมาเป็นเต็งหนึ่งกับแกมพอตเตอร์หลังจากนูโน่ซานโตสถูกปลดไปในวันนี้ฉะนั้นแล้วความกดดันมหาศาลจึงถาโถมเข้าใส่อโมริมแบบเต็มๆนะครับแถมมีข่าวหลุดออกมาว่าตัวของอโมริมก็เคยคิดลาออกจากตำแหน่งด้วยตัวเองเช่นเดียวกันหลังพาทีมสร้างผลงานไม่ได้ตามความคาดหวังอย่างไรก็ตามอดีตนายใหญ่ทีมสปอร์ติ้งยังคงยึดมั่นที่จะคุมทีมในสไตล์ 3-4-3 ต่อไปซึ่งดูแล้วมันไม่เหมาะกับทีมปีศาจแดงเลยแม้แต่น้อยมันจึงมีความเป็นไปได้ที่สโมสรจะตัดสินใจมองหากุนซือใหม่อีกรอบหากว่าผลงานโดยรวมของทีมยังไม่ดีขึ้นเพราะเนื่องจากหลังช่วงผ่านพ้นฟีฟ่าเดย์ทีมปีศาจแดงยังมีเกมยากรออยู่ถึง2นัดของเกมลีกที่จะออกไปเยือนแมนซิตี้ในวันที่14กันยายนต่อด้วยเกมเฝ้าบ้านเจอกับเชลซีในวันที่ 20 กันยายนซึ่งเป็นที่น่าจับตาไม่น้อยว่าอโมริมจะคุมทีมเก็บได้สักกี่แต้มจาก 6 แต้มเต็มและก่อนช่วงพักเบรกทีมชาติก็มีข่าวว่าบอร์ดบริหารของแมนยูได้ติดต่อหากุนซือไว้หลายคนนะครับยกตัวอย่างเช่นชาบีเอเนเดสอดีตกุนซือของบาร์เซโลนาที่ยังว่างงานอยู่ในเวลานี้แถมตัวของชาบี้ก็ดูจะกระตือรือร้นอยากมาคุมทีมปีศาจแดงเช่นกันหลังจากที่ชาบี้ปฏิเสธคุมทีมเลเวอร์คูเซ่นต่อจากเอริกเทนฮากและอีกคนก็คือโอลิเวอร์การ์เนอร์นายใหญ่ชาวออสเตรียที่พิสูจน์ให้เห็นถึงฝีมือในการพาทีมคริสตัลพาเลซคว้าแชมป์ใบแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสรด้วยการหยิบแชมป์ FA คัพมาครองได้สำเร็จนะครับพร้อมทั้งทำให้ทีมจากลอนดอนได้เล่นฟุตบอลยุโรปเป็นครั้งแรกด้วยและจากความสำเร็จดังกล่าวทำให้ตัวของโอลิเวอร์การ์เนอร์อดีตโค้ชทีมแฟรงก์เฟิร์ตจึงไม่แปลกที่จะถูกจับโยงกับแมนยูและหากได้ย้ายมาคุมแมนยูจริงบางทีการ์เนอร์อาจจะมีความยืดหยุ่นมากกว่าอโมริมก็เป็นได้หากเขาเล็งเห็นว่าลูกทีมปีศาจแดงเหมาะสมกับการเล่นในสไตล์ back four มากกว่าดูแล้วก็น่าจะเป็น2เกมถัดไปนะครับที่น่าจะตัดสินอนาคตของลูเบนอโมริมเพราะ2เกมถัดไปถ้ายังเก็บได้0แต้มเชื่อว่าอนาคตของลูเบนอโมริมน่าจะล่อแร่อย่างแน่นอนแล้วเพื่อนๆพี่ๆแฟนแมนยูล่ะครับคิดว่าใครจะเหมาะสมกว่ากันระหว่างโอลิเวอร์การ์เนอร์หรือว่าชาบีเอร์นันเดสลองแสดงความคิดเห็นโดยคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันดูนะครับ ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับลัมเมนแซงบายินดีโรมาโน่ฟันธงยึดมือหนึ่งแมนยูแทนโอนาน่าทันทีแม้เพิ่งมาร่วมทีม ล่าสุดทางด้านฟราบิซิโอโรมาโน่นักข่าวคนดังได้ออกมาชี้ชัดว่าตัวของเซนเน่ลัมเมนมีโอกาสสูงนะครับที่จะขึ้นเป็นมือหนึ่งของทีมปีศาจแดงในทันที หลังโอนาน่าย้ายออกไปซบแท็บซอนแบบยืมตัว ส่วนบายินดีอาจจะต้องกลับไปเป็นตัวสำรอง หลังจากที่ 3 เกมแรกตัวของบายินดีได้รับโอกาสลงเฝ้าเสาแต่ก็ดูเหมือนว่าจะยังทำได้ไม่ดีพอ หลังจากที่ทีมปีศาจแดงตัดสินใจจ่ายตลาดในวันสุดท้ายด้วยการคว้าลัมเมนมาจากสโมสรในเบลเยียมแม้ว่าจะมีข่าวเชื่อมโยงกับเอมี่มาร์ติเนสของแอสตันวิลล่าในวันสุดท้ายเช่นเดียวกันทำให้แมนยูมีผู้รักษาประตูในทีมชุดใหญ่รวม 4 รายนะครับและสุดท้ายได้ตัดสินใจปล่อยตัวอังเดโอนาน่าให้ย้ายไปร่วมทีมแท็บซอนแบบยืมตัวโดยไม่มีออปชั่นซื้อขาดและไม่คิดค่ายืมตัวจากทีมในตุรกีด้วยต่อกรณีดังกล่าวส่งผลให้สื่อเผยว่าตัวของโอนาน่าผู้ไม่ค่อยรักษาประตูทีมชาติแคเมรูนจะได้ค่าแรงกับแท็บซอนสปอร์สูงกว่าที่อยู่กับแมนยูถึง 2 เท่าทั้งโบนัสและเงินกินเปล่าจากค่าเซ็นสัญญาทำให้ตัวของโอนาน่าไม่ลังเลที่จะตอบรับในการย้ายไปร่วมทีมหลังมีรายงานว่าตัวของตรงเป็นตุงร้องขอการขยายสัญญากับแมนยูรวมไปถึงขอขึ้นค่าเหนื่อยทั้งที่เจ้าตัวเล่นพลาดซ้ำซากจนทำให้ลูเบน อโมริมกุนซือของทีมรู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างมากและได้แจ้งไปยังบอร์ดบริหารให้โละนายทวารหนักรายนี้ออกจากทีมส่วนทางด้านโรมาโน่นักข่าวคนดังได้ลงความเห็นหลังจากที่โอนาน่าย้ายออกว่ามีความเป็นไปได้สูงที่ตัวของลัมเมนจะถูกเลือกให้เป็นมือหนึ่งเฝ้าเสาให้กับแมนยูมากกว่าอันตายบายินดีหลังจากที่โอนาน่าอำลาลงละครแห่งความฝันก่อให้เกิดคำถามสำคัญว่าตัวของลัมเมนจะย้ายเข้ามาเป็นโกมือหนึ่งของแมนยูในทันทีเลยหรือไม่เนื่องจากหลายฝ่ายมองว่าตัวของลัมเมนยังอ่อนประสบการณ์และเพิ่งได้ลงเฝ้าเสาให้ทีมชุดใหญ่ของสโมสรในเบลเยียมแบบเต็มตัวเพียงแค่ปีเดียวเท่านั้นจังหวะนี้ก็คงไม่มีอะไรแย่ไปกว่าโอนาน่าหรือว่าบายินดีแล้วนะครับลองใช้ลัมเมนโดยทันทีส่วนตัวแอดมินมองว่าไม่น่าจะเสียหายและนี่ก็คือสรุปข่าวปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำช่วงบ่ายของวันที่ 9 กันยายนขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังกันจนจบแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ตัวของแอดมินขอกราบสวัสดีครับสำหรับเมื่อเช้าคลิปไม่ได้อัพลงนะครับเพราะเมื่อเช้าเน็ตแถวบ้านแอดมินล่มนะครับไม่สามารถทำคลิปได้